เราหลายคนคุ้นเคยกับการภาวนาด้วยการบริกรรมพุทโธ แต่ Luang Pu สิมบอกว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองทรงใช้วิธีอื่นในการฝึกจิต ในธรรมเทศนากัณฑ์นี้ Luang Pu สิม พุทธาจาโร จะเมตตาเผยให้เห็นถึงวิธีดั้งเดิมที่พระพุทธองค์ทรงใช้ เพื่อนำเราเข้าไปพบกับสภาวะของจิตดวงผู้รู้ที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่ภายในตัวเราทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากันตั้งใจนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินั้น แม้พระพุทธรูป อย่างหลวงพ่อเชียงแสน หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อต่างๆ ที่ท่านนั่งขัดสมาธินั้นมี ให้ดู ในถ้ำผาปล่องนี่ก็มีอยู่หลายองค์ ท่านยังนั่งได้ ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนท่านก็นั่งขัดสมาธิได้ เรา ร่างกายมนุษย์ นั่งภาวนาสู้พระพุทธรูปไม่ได้ ต้องหัดนั่ง แม้จะได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีกว่าไม่ทำ คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตา คือไม่ให้ใจออกทางสายตา ให้ใจรวมเข้าไปภายใน ใจนั้น ท่านให้ชื่อย่อว่าจิตใจดวงผู้รู้อยู่ แต่ไม่ใช่รูปร่างที่เรามองเห็นกัน มีตามีหูนี่ อันนี้เรียกว่า เป็นเรือนใจ เป็นที่อยู่ของใจ ส่วนจิตใจจริงๆนะ ไม่มีรูปร่าง ไม่ต้องไปหา หาก็ไม่มี ไม่เห็น ถ้าเราภาวนาจิตใจสงบระงับ ตั้งมั่นดีแล้ว มันก็เห็นเองล่ะ มันมีอยู่ เมื่อจิตใจ <coughs> ของเรายังไม่สงบระงับนี้ จงเพียรพยายามทำใจให้สงบระงับให้จงได้ เมื่อเรานั่งขัดสมาธิแล้วก็ให้นึกบริกรรมคำว่าพุทโธ หรืออุบายอื่นใดเมื่อเรานึกเราเจริญแล้วจิตใจเราสลดสังเวช รวมจิตรวมใจได้ท่านก็ให้ถือว่า อุบายนั้นก็เหมือนกับคำว่าพุทโธ ส่วนพระพุทธเจ้าของเราเองนั้น พระองค์ไม่ได้นึกพุทโธ แต่พระองค์ เอาลมหายใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ตอนแรกๆลมเข้าไปท่านก็รู้ว่านี่เป็นลมเข้าไป ลมออกมาท่านก็รู้ว่านี่เป็นลมออกมา เข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นยมลมหยาบลมอย่างกลางลมอย่างละเอียดจนกระทั่งหมดลม จิตใจท่านก็รู้ ท่านเอาลมมัดจิตใจได้ แม้เราทุกคนผู้ใดถูกกับลมหายใจเข้าออกก็ ก็เอามาภาวนาได้ให้จิตใจสงบตั้งมั่นได้เป็นข้อแรก จิตนั้นเมื่อเรากำหนดลมกำหนดพุทโธก็ได้ยินเสียงพุทโธ กำหนดลมก็ลมผ่านเข้าออกจิตเป็นผู้รู้จิตมันรู้ว่านี่ลมเข้านี่ลมออก กายสบายกายไม่สบายจิตสบายจิตไม่สบายจิตมันรู้ จึงให้ชื่อว่าจิตดวงผู้รู้มีอยู่ทุกตัวคน ความจริงนั่นจิตมันมีดวงเดียว แต่กิเลสตัณหามานะทิฏฐินั้นมันมาก Ajahn โบราณท่านจึงให้ชื่อว่ากิเลสมันมีตั้งพันห้าตัณหาร้อยแปด แต่จิตใจดวงผู้รู้อันเดียวนี่แหละ ตั้งแต่เกิดมามันไม่ได้ไปที่ไหน ยังไม่ได้ออกจากร่างนี่ไป ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ว่าเป็นตัวเราของเรา เป็นตัวข้าของข้า เป็นตัวกูของกูอยู่ นอนแหละเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าโดนอุปัตวเหตุเข้า ร่างกายสังขารอยู่ไม่ได้ รูปแตกดับแล้วจิตก็ออกไป คือเมื่อร่างกายอันนี้ยัง ยืนเดินนั่งนอนไปมาพูดจาปราศัยได้อยู่ มันก็อยู่ละ แต่อยู่ในนี้ถ้าเราไม่ภาวนาก็ไม่รู้ไม่เห็นอีก เพราะมันซ่อนอยู่ในนี่แหละ มันหลงอยู่ในนี่ พุทโธพระพุทธเจ้าท่านไม่หลง พระพุทธเจ้าท่านเป็นโลกวิทูจิตท่านรู้แจ้งโลก คำว่ารู้แจ้งโลกแจ้งธรรม มากมาย รู้ทั้งเรื่องโลกที่มีวิญญาณครอง ท่านรู้จนกระทั่งว่าโลกภายนอกแผ่นดินท้องฟ้าอากาศดวงดาวดวงอาทิตย์พระจันทร์ ดินฟ้าอากาศพระองค์รู้ทั้งนั้น แต่รู้ในทางโลกนั้น ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ส่วนมากพระองค์รู้ในการสอนมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม ให้มารู้จัก ความทุกข์ความเดือดร้อนของตัวเอง ที่หลงไหลไปตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะ มันเป็นเครื่องทำความเดือดร้อนให้แก่บุคคลที่มีความหลงนั้น คือมาสำคัญผิดคิดว่า มันเป็นความสุขความสบาย มันหารู้ไม่ว่า เรื่องกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ มันให้ทุกข์ มากกว่าที่ให้สุข ความสุขมันมีนิดเดียวความทุกข์มันมีเต็มโลก ดูจิตใจคนเราที่มันมีความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในโลกนี้ มีอะไรเกิดขึ้นเป็นสมบัติของตัวเองก็ยึดมั่นถือมั่น เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่นั่นแหละ คือจิตหลงอันนี้นะมันแก้ไม่ค่อยได้ที่จะแก้ได้มันต้องหัดจิตอันนี้ฝึกจิตอันนี้ให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนามั่นคงที่สุดก่อน จึงจะ กำหนดพิจารณารูปนามกายใจนี้ จนเห็นแจ้งในหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงหลักทุกขังคือความเป็นทุกข์หลักอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเราเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อรู้ในหลักสามประการแล้วจิตใจมันก็เลิกละปล่อยวาง เห็นเป็นทุกข์เป็นโทษ ไม่ยินดีพอใจเหมือนแต่เก่าก่อนมา ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าคนเราธรรมดาเมื่อไปเห็นงูเข้า ธรรมดางูมันมีพิษอยู่ที่เขี้ยวที่ฟัน ไปเห็นงูไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่มีพิษไม่มีพิษก็ ไม่เข้าไปใกล้ เพราะว่างูนั้นถ้ามันไปกัดเข้าไป ในร่างกายของคนเราแล้ว ถ้างูพิษก็ถึงขั้นตาย ถ้างูพิษน้อยก็ถึงขั้นลำบาก พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของบ้านเรือนตึกราม เลือกสวนไร่นาที่มนุษย์ยึดมั่นถือมั่นอยู่นี่ว่ามันเป็นภัย เป็นภัยเป็นอันตราย พาให้มาเกี่ยวเกาะกังวล มาเกิดมาตายไม่จบไม่สิ้น เป็นความหลง หรือว่ามีพิษร้ายเหมือนงูเห่างู จงอาง งูที่มีพิษ ถ้างูพิษกัดคนไหนแล้วแล้วว่าตายลูกเดียว เมื่อเห็นงูก็ แม้ยังไม่ได้กัดก็ตามมันก็รู้ในใจว่ามันมีพิษอยู่ใน เขี้ยวของมัน พอเห็นก็หวาดสะดุ้งกลัว พอวิ่งพอเต้นนะมันห่างไกลก็คนเราก็วิ่งหนีเต้นหนีละ การที่เรามายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราอยู่เดี๋ยวนี้ คือความไม่รู้ในจิต ท่านให้ชื่อว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาความไม่รู้แล้วมันก็ เป็นสังขารเป็นวิญญาณเรื่อยไป เป็นภพเป็นชาติ มาเกิดมาตายอยู่ในเรื่องอันเก่าตายอยู่อย่างเก่าไม่จบไม่สิ้นสักที เพราะความไม่รู้ การภาวนานี้ เพื่อให้จิตใจเรารู้จักว่ามันก้อนทุกข์กองทุกข์ ร่างกายกองกระดูกเหล่านี้มันกองทุกข์ก้อนทุกข์แท้ๆ ท่านจึงให้รวมจิตรวมใจมาสงบตั้งมั่น เพียรเพ่งดูในจิตในใจจนเห็นทุกข์เห็นโทษ ของโลกของนามของการมาเกิด เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วทุกข์ต่างๆมันก็ตามมาทุกอย่างทุกประการ สิ่งที่เราไม่ต้องการปรารถนามันก็ตามมา เพราะความไม่รู้ความไม่แจ้งความยึดมั่นถือมั่น ในหน้าในตาในชื่อในเสียงในเราในของของเรา จงภาวนาเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาอันชอบ คืออย่าได้หลงไหลไปที่อื่น ให้รวมจิตรวมใจดวงผู้รู้มาอยู่ในจิตในใจในตัวแล้ว รูปร่างกายของเราทุกคน ที่ว่าขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ เรียกว่าตัวคนเราตัวเราต้องกำหนดพิจารณาให้เห็น พิจารณาให้ได้ คือถ้าคนเรานี่แหละ ลอกหนังถลกหนังออกแล้วมันไม่สวยไม่งาม เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ เมื่อหนังหุ้มอยู่มันเห็นเป็นอย่างหนึ่ง ถ้าลอกหนังถลกหลังหนังนี่ออกไปแล้วมันเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรากำหนดได้จนถึงความเป็นจริง เมื่อเอาหนังออกไปแล้ว มันก็จะเห็นเนื้อในร่างกาย เต็มไปหมด เป็นก้ามก้ามมัดมัด ที่เราชอบกินเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อสัตว์เนื้อปูเนื้อปลาสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กกินคือว่ามันไม่เห็นร่างกายตัวเอง เนื้อหนังมังสังของคนเรามันก็เหมือนกับเนื้อสัตว์ที่คนเราเอามากินมัน บางคนถ้าภาวนาจิตมันรวมสงบระงับไปเห็นลำไส้ของตัวเองเต็มไปหมดในท้องในไส้ ทีนี้ก็เกิดไม่อยากกินข้าวกินน้ำแล้วมัน ไส้หมูไส้หมานะมันก็เหมือนกันกับไส้ตัวเองไส้คนนะไม่อยากกินข้าวแล้ว ถ้ามันหนักหนักเข้าก็นั่นละมันแบบนั้นมันจะฆ่าตัวเองทิ้งเพราะมันเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครก ปรากฏ ต้องแก้ไขด้วยตนเองถ้าจิตเป็นอย่างนั้นต้องแก้ไขว่า ร่างกายที่ว่าเป็นของโสโครกปฏิกูลนั้นเขาว่าไหมมันว่าไหมใครเป็นคนว่า มันก็จิตเราเป็นคนว่าเมื่อจิตเราเป็นคนว่าสภาพเหล่านั้นมันก็ แก้ตกไป ไม่ไปยึดไปถือให้เห็นแจ้ง ในจิตในใจแล้วก็จะไม่ได้หลงไหลไปตามรูปหญิงรูปชายที่มันมีอยู่ในโลกนี้ มันเหมือนกันหมด ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเหมือนกัน ยังไม่ตายก็ดิ้นรนวุ่นวายไปตามภาษากิเลสอันมีอยู่ในใจของแต่ละบุคคล ใครมีกิเลสโทสะก็ไปตามเรื่องกิเลสโทสะใครมีกิเลสโมหะมากก็ไปตามเรื่องกิเลสโมหะมาก ผู้ใดมีกิเลสโลภะความอยาก โลภะจิตราคะตัณหามันก็ไปตาม แถวทางของกิเลสของแต่ละบุคคลบุคคลเรื่อยไป เมื่อมาพิจารณาร่างกายสังขารธาตุดินน้ำไฟลมของตัวได้ จิตที่มันลุ่มหลงมัวเมาอยู่มันก็ค่อยหายไปจางไป ความรู้แจ้งรู้จริงมันก็เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ภาวนาไม่ทอดทุระนั้น ต้องภาวนาทุกคืนทุกคืน อันความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมันเกิดขึ้นในร่างกายสังขารนั้นมันอยู่ที่ความยึดถือของเราต่างหาก ถ้าจิตใจคนเรายึดมากมันก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่ยึดไม่ถือทุกข์มันก็ดับไป มันเป็นที่จิตไปยึดมั่นถือมั่นต่างหาก ถ้าจิตใจผู้รู้ผู้มีปัญญาไม่ไปยึดถือ ทุกข์ทั้งหลายมันก็ไม่มี มันมีอยู่พอจิตไม่ยึดถือมันก็เหมือนกับว่าไม่มีทุกข์ไม่มีร้อน การปฏิบัติภาวนาในทางพุทธศาสนาจึงควรประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น ในตัวในจิตในใจของเราให้ได้ เพราะว่าสิ่งภายนอกไม่ได้มาช่วยอะไรเราได้มากนัก มันตัวเราเองช่วยตัวเราเอง นึกบริกรรมภาวนาพุทโธจนจิตใจตั้งมั่นไม่หลงไหล เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิอันสูงสุดแล้ว จะกำหนดพิจารณาอะไรอะไรก็แจ้งชัดได้หมด เพราะจิตมันหยุดมันอยู่ จิตไม่ว่าวุ่นไปตามอารมณ์กิเลส ถ้าจิตมันว่าวุ่นไปตามอารมณ์กิเลสแล้ว นั่งที่ไหนก็เป็นทุกข์ นอนที่ไหนก็เป็นทุกข์ ไปที่ไหนก็เป็นทุกข์ ไปที่ไหนก็มีเรื่องมีราวให้เกิดทุกข์อยู่เสมอ เพราะว่ากิเลสราคะโทสะโมหะ อันมันอยู่ในจิตในใจในตัวเรานั่นแหละ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่ จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจบริกรรมทำใจให้สงบระงับตั้งมั่น แล้วก็ดูร่างกายสังขารอาการสามสิบสองของตัวเองมีอะไรบ้าง ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองมันเต็มอยู่ในตัว เดี๋ยวนี้เรานั่งเฝ้านอนเฝ้าพระกรรมฐานอยู่แต่ไม่ดูกรรมฐานของตัวเอง จึงได้เกิดกิเลสราคะโทสะโมหะไม่สิ้นสุดยุติลงไปได้ ถ้าเราทุกคนมาพิจารณาว่าผมเป็นอย่างไรขนเป็นอย่างไรเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองเป็นอย่างไร จนรู้แจ้งในร่างกายสังขารอันนี้แล้ว ความลุ่มหลงภายนอกก็มันเบาบางไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผู้อื่นพิจารณาให้ยิบยื่นให้ไม่ใช่ เราต้องกำหนดพิจารณาด้วยสติสมาธิปัญญาของเราเอง จนกระทั่งมันเบื่อหน่ายคลายกิเลสเหล่านี้ออกจากจิตใจ เรียกว่าเห็นแจ้งด้วยปัญญาเห็นแจ้งด้วยญาณอันวิเศษละกิเลสจึงจะหมดไปสิ้นไป ถ้าไม่เห็นแจ้งด้วยน้ำจิตน้ำใจใครจะว่าอย่างไรอย่างไรมันก็เท่าเก่านั่นแหละ ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะจิตเรามันไม่เห็น ไม่รู้ไม่ประกอบกระทำ จึงจำเป็นต้องประกอบกระทำให้ได้ทุกลมหายใจ พระพุทธเจ้าท่านจึงเตือนไว้ว่าการกำหนดอะไรก็ตาม ให้เหมือนกับลมหายใจเข้าออกยังชีวิตของเราให้เป็นมาโดยลำดับและเป็นไปโดยลำดับ คือให้ทำเนืองนิดติดต่อกันไป ไม่ให้มันขาดระยะ ถ้ามันขาดระยะมันก็ไม่ค่อยได้ผล ภาวนาให้มันต่อเนื่อง ทำให้มันต่อเนื่อง ภาวนาให้มันต่อเนื่องอยู่เสมอ เมื่อจิตใจมันรู้ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา จิตใจมันก็สงบระงับเย็นสบาย อย่างพระองค์ทรงตรัสว่าให้นึกถึงความตายของตัวเองให้ได้ทุกลมหายใจเข้าให้ได้ทุกลมหายใจออก จึงจะเป็นคนไม่ประมาท ถ้าหมดวันหมดคืนหมดเดือนปีไม่ได้นึกถึงความตายที่จะมาถึงตัว เรียกว่าใจนั้นมัน ฟุ้งซ่านรำคาญที่สุด พระองค์จึงทรงตรัสว่ามรณะภัยคือความตายนี้มันหนีไม่พ้น ใครจะเป็นผู้ดีวิเศษอย่างไรก็ตามยศลาภ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตายแล้วก็ทิ้งหมดเอาอะไรไปไม่ได้ทั้งนั้น พระองค์จึงเตือนว่าให้นึกถึงมรณะภัยคือความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อ นึกได้เจริญได้ สติสมาธิปัญญาก็เจริญขึ้น แม้เราตถาคตหมายถึงพระพุทธเจ้าของเราพระองค์กำหนดได้อยู่ทุกเวลา ไม่ใช่พระองค์สอนแต่ผู้อื่นตัวเองไม่ทำไม่ได้พระองค์ทำก่อนเราท่านทั้งหลาย กิเลสราคะโทสะโมหะกิเลสความโกรธความโลภความหลงพระพุทธเจ้าท่านเลิกละมาเสร็จสิ้นแล้ว จึงนำมาสอนพวกเราทั้งหลายให้ประพฤติปฏิบัติภาวนา เอามาชำระกายวาจาจิตของตนให้บริสุทธิ์หลุดพ้นออกจาก กองทุกข์กองภัยในโลกในวัฏสงสาร แล้วจิตใจของคนเราก็จะได้สบาย ไม่ไปทุกข์ไปร้อนตามอำนาจกิเลส ฉะนั้นอุบายต่างๆที่แนะนำมานี่แหละให้เราท่านทั้งหลายพากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ จนให้เกิด สติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนา จนเลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงให้เบาบางหมดสิ้นไปเป็นผลที่สุด ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง
เมื่อเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ทั้งปวงเกิดจากจิตที่เข้าไปยึดมั่น ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก เราก็จะสามารถฝึกฝนการปล่อยวาง และพบกับความสงบได้ในปัจจุบันขณะ หากธรรมะจากพ่อแม่ครูอาจารย์มีคุณค่าสำหรับท่าน ขอเชิญกดติดตาม เพื่อร่วมเดินทางบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสงบเย็นในธรรม